กินอะไร
ขนมข้าวปุ้นครับ
ข้าวปุ้นเหรอ โอเค โอ้โห กินผักด้วย อือหือ อื้อหือ พรุ่งนี้หนูสอบแล้วเหรอ
ครับครับ
สู้ๆนะ
อืม
ปิดเทอมแล้วจะกลับลาวไหม กลับพร้อมพี่หมีไหม กลับหาไอ้หำอ่ะ กินอีกรอบ กินอีกรอบ วิธีเอาเด็กหน่อย baby จึ๊ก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  baby จึ๊กโอ้โอ้ไม่กดโอ้โอ้ baby จึ๊ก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  baby จึ๊กเห็นบ่ไพ่หายฮะไพ่หายก็แน่มึงนะฮะแหละตัวเองแหละหาย baby จึ๊ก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  baby ซักเห็นไหม เต้นแต่ยังหน่อย baby จึ๊ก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  baby จึ๊กโอ้ baby จึ๊ก เอ้ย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  โอ้โอ้ baby จึ๊กจึ๊กดื้อดื้อดื้อ baby จึ๊ก baby จึ๊กดึกดูดูดู baby จึ๊ก <laughs> อู้ว้า
เท่าไรก็ค่านะต่อย
baby จึ๊กดึกดื้อดื้อดื้อ
ค่าโอน
baby จึ๊ก อืม วันหยุดก็รับเลี้ยงเด็กครับวันหยุดก็รับเลี้ยงเด็ก
ไอเราเนี่ย อาหมีก็ผอมลง
เด็กจำมั่ม
มันจ่อยลงเด้ แหมชมมันมากมากเดี๋ยวมันเขินซะแล้ว
เด็กจำมั่ม
เออ
มันจับอันนี้ไว้
แบบว่าพี่มุกจะพูดอะไรหลายรอบหนูรู้แล้ว
จับข้างนั้นไว้เนาะ นั่นนั่นนั่น มือจับ มือจับข้างนั้นข้างนี้ไว้
เออใช่หนูมาแรกๆอ่ะหนูพอหนูทำงานอ่ะ
อื
ไม่มีเวลากินแล้วนอนดึกไง
ม
ทำไมต้องเอาไปผัดอ่ะ
เอามาใกล้ๆครบมันบดเล็ดกระเด็นเหรอ เพิ่นปล่อยให้น้ำมันหอนสลานี่บ่ให้หอนแล้วสลาอย่าง อุ้ยลืม เก่งครับ เก่ง
เอา
ไอ้หนุ่มจีนบางทีผักยังน้อยกว่าก๋วยเตี๋ยว ที่บ้านโน้นอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวนี่
บ่
ก็เลย
มันอยากคือหมากกระทินอยู่ในน้ำเคี้ยว
กระทินนะแหละ มันสิแบบ หอมหอมกรอบกรอบๆ มันสิทรงประมาณนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ก็จังว่าจอยลงอยู่ได้น้ำหนักคือยังหาสิบอยู่ ตอนนั้นหาสิบสอง ไปสั่งก็เลยพิมพ์เมื่อนั้นหาสิบเอ็ด เพื่อกินเขาวบ่ได้หลายเลยเดี๋ยวกินบ่แซ่บอะ
อ่ะ มันก็ลงไหมหาที่เอา บ่น่าเชื่อว่าจอยลง
ในความคิดนึกว่าตัวเองสิแค่ สี่สิบเจ็ด
น้ำหนักเขาได้ซะ
ความสิว่าอันเสื้อเพื่อนจะอันเห็นหมักถั่วความเสื้อเพื่อนจะเอาหมักถั่วใส่บ่ <laughs> มันเรียกไปในถ้วยสลาเขามีหมักถั่ว
เอากระสลับกับหมักถั่วได้ฮะ
มันคืออันนี้มันทั่วเท่าไหร่
อืม ก็หูว่าสลับกัน แต่มันเป็นอันหมุนเล็กก็เลยบ่ได้อันนั้น
ถ้าแบบมันหนัก ห้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า
น้ำหนักโต
ยังบ่ขอน
เอาไปเว้าอิหยังตอนนั้นมันก็ต้องขึ้นแต่ว่าเว้าคือตลก
อืม ก็คืออัน มันบ่เผ็ด
เมื่อนะมันกินแล้วมันก็ไม่ไม่น่าแหละป้านะถึงจะชอบกิน
เอา
แซ่บ
คนเราบ่มักก็ คนกิน
ก็หมอ
คนกินจะซื่อตลอดเนาะมันก็ต้องกินแม่นบ่ จักหน่อยมันก็ออกมากิน
มาแต่โรงเรียนเมื่อกี้มันก็กินมากันหลาย
เอาบ่กินหยัง
อืม
ขนมจีน
น้ำกินเหรอ
เออพ่อหนามันจั่งบอกว่ากินสองถ้วยแล้วมั้ง
เอ้า สามบ่ต่อ จับมาดูถุงที่ใส่เปิดกระทิง
อืมกินเยอะๆนะ
อืม มื้อนะ อ๋อกิน
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดต้มอะนะแบบผัดผัดไก่ให้
เออ มักบ่
แค่จะหนัก
เออ
อืม ผัดแล้วคาจาน
<laughs> อบหั้นนะ บ่ต้องต้มดอก
อืม
อบแบบคือบ้านเรามันก็แซ่บอยู่แล้ว คั่วไก่เนาะ มันอบ แค่ว่าเขาใส่ อั่น ตะไคร้หลาย
เออ
เนาะ
ข้อยไปกินหั้น
ไก่ใต้น้ำกรุงเทพ
ข้อยบ่ได้ว่าอิหยังแซ่บ อาหารที่ที่ซื้อกิน มีไก่ใต้น้ำหั้นแซ่บพอกินได้ คือเป็นในช่วงที่ข้อยหิวข้าวบ่
บ่มันก็ต้องแซ่บ
หรือว่าข้อยบ่มัก
มันหอม เราว่า
อืม
เอ้า ไก่ใต้น้ำเห็นบ่ที่ในตลาดเหลืองเหลืองมัน เขาใส่หน่อยเดียวนี่ อันนี้ตะไคร้ อบตะไคร้บักอีหลายหลายเนาะ
อืม อืมมีแต่ตะไคร้
บ่แม่นคือขึ้นมาอันบ่